สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องพี่ตาล ดั้มซิ่งครับ นี่ครับอีเฮียนอีเฮียนรองเท้าเกือบหายครับ
เท้าหาย ตกไหนอ่ะ
โยนบนรถไม่ได้เอาลง อยู่บนหัวเก๋งนู่น
ใครโยน
อยู่อยู่บนที่นั่งข้างในไง
หนูเอาลงแล้วก็ไปซื้อไอ้นี่พี่เมื่อกี้ไง
เอาลงแล้วเออไม่รู้แล้วเอา เอาให้ถ่ายต่ออยู่กับ อีเตี้ยนะครับ ผมจะไปทำทางหน่อย
ไป
รถใครทุกคนแหละ
ไปดูเขาทำทาง
เพราะว่าถ้าถ้าตก
เดี๋ยวค่อยไปเอาร่มในรถไอ้นี่ ดูหมอตาลเขาขับรถไถกันนะคะ อาชีพเก่าอาชีพเก่า หมอตาลรถไถซิ่ง ต้นกำเนิดคำว่าหมอ รองเท้าหายน่ะ ตกใส่บุ ว้าว คนน่ะ อารมณ์ให้หน่อยจ้า เอาอีก <laughs> พี่ชู มาแล้วทอทงฮานามิของเรา โอ้ยมือสั่น มาแล้ว ขากล่องมา อ้วนน่ะ ไปถือตัวใดมาวะ มันแท้ อุ้ยเอาแห้ง ฝนสิตก เสียงอะไรวะ ทางขี้เหร่มาก ขี้หลายจนป๊อบถอยลงมาบ่ได้อะ <laughs> ป๊อบถอยลงมาบ่ฮอด นี่แสดงว่าหนางาน รถจมเด้เนี่ย เพราะว่า รถหกล้อบาง เดี๋ยวถอยรถก่อนนะทุกคน ถอยรถแป๊บถอยรถแป๊บ ไปไล่แต่วะ ชวับ พี่หมอ ฝนก็สิมา โอ้ มันสิพาไปเท มันสิเขาได้บ่ดอก มันเขายาก แต่พี่ตาน่าจะมาแล้วแหละ เกตตรงนี้ก็มาแล้ว โอ้ มาแล้วมาแล้ว
ถ่ายทั้งสองข้างนะ
หายข้างเดียว
ถ่ายต่อยัง
ก็ถ่ายอยู่นั่น
โอ้อ่อน ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า มีเวลาน้อย ถ่ายบนรถเอาก็ได้นะ ดันใหม่ขึ้นไม่ไหว ต้อง ทำทางก่อนสักหน่อย เปิดทางก่อน สักสามเที่ยวก็สับสองได้ เพิ่งดันใหม่มันฟูครับไม่แน่น
โอ้โห
คนดูลดลงมากเลยครับจากหลังจากคลิปที่ว่า
ร้อน
ใช่หลังจากคลิปที่ว่าไอเมากันนะครับ คนดูหายหมดเลยไปอาลาด สายร้อนครับเนี่ยทีมงานโทนหนึ่งก็เงี้ยนะครับ ไม่ได้เมารวมนะหมายถึง บางนานๆทีก็ปลดปล่อยบ้างครับ โอ้น้ำมันเตือนละ ไม่ได้เติมเลยวันนี้เติมห้าร้อยครับ ได้เกือบสามสิบละเท่าไหร่ละ นี่เท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดแล้ว ยี่สิบแปดตอนนี้กี่โมงเองประมาณสี่โมงถึงยัง น่าจะสี่โมงเย็นแล้วก็อีกชั่วโมงนึงได้อยู่ครับประมาณสามสิบ
ไปสาม สี่สิบ
เที่ยวละเท่าไหร่ไม่แน่ใจน่าจะน่าจะห้าสิบบาทหรือเปล่า ไม่ไกลหรอกครับ เพราะว่า งานก็คล่องดีไม่มีปัญหาครับ เพราะฝั่งนี้ไม่ต้องหนืดแค่ตรงทางบ่อนิดเดียวไม่ต้องไปหนืด สองที่เหมือนฝั่งอีกด้านหนึ่ง ตอนที่ไปเทวัดพูดอีกด้านหนึ่งได้หนืดสองที่ เลยน้ำมันเปลืองหน่อยครับ ฝั่งนี้ไม่เปลือง ต้องขออภัยด้วยนะกล้องมันสั่นด้วยนะเพราะว่าเนี่ย รถจะติดบนรถ สั่นไหม น่าจะสั่นเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปรอดูที่เทกันนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับนิดเดียว
ชิว
โอ้เนาะ
ไล่ไกลเนาะ
ปานได้ยินเนาะไกลเนาะ นี่เห็นนี่บอนี่ เห็นไหม
ไหน
เหยียบเบรกเฉยๆมันก็ไปแล้ว
อ๋อ
นี่ครับถึงแล้วที่เท
รองเท้าหนูตกที่นี่แหละ
ตกตรงไหนไม่เห็น
มันจะตกที่ไหนล่ะ
เจาะอีกเจาะอีก เราน้อยนั่งยิงช้าละมั้งปะนี่
นี่ไง
แก้เหงา นี่เราน้อยนั่งบนที่นั่งดี
ถามพี่เราหน่อยสิ
หมดแล้ว จำจ่าย แซมพังแล้ว เอฟ ซี ขอสามชาเดี๋ยว จะออกได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเลยดูอะ รถผม มิดล้อแล้ว เอฟ ซี ก็ มาขอสามชาดูเดินไปเต็มเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพี่ตาล ดั้มซิ่งด้วยครับผม สวัสดีครับ